อย่าอาดไหลเด้อเอาความอาดไหลหินใหญ่ขึ้นมาเพราะมันที่ตันแป๊บสองก็
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องฟองนมอะไหล่มือสองครับ วันนี้มาดูเขาลุน้ำบาดาลครับ
เนี่ย เนี่ยอด
นี่ครับ น้ำมันแห้งครับ
อดเนี่ย
น้ำแห้ง นี่ครับน้ำแห้ง
บอกงั้นก็ดึงสายลมขึ้นมาก็ได้ก่อนเดี๋ยวนะ
นี่ครับเราต้องเป่านะครับเพราะว่าไม่เป่าไม่ได้ครับ เพราะว่าเราเอาสเมิร์ทลงครับ อันนี้หน้าสี่ครับ
เฮ้ยต้องมาไปเรื่อย
นะครับ
ต้องไป
ต้องเป่าถ้าเราไม่เป่าแล้วขี้หินขี้ดินจะ ตันสเมิร์ฟ ถ้าเราใช้สเมิร์ฟนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขี้ดินจะขึ้นมาเรื่อยครับ เอาจนใสนะครับ อันนี้มันขุ่นอยู่ครับเนี่ย ขุ่นอยู่ครับ
นี่อยู่ไหน
นี่ครับ
ทอดลมไปก่อนนะ
ขึ้นมาน่าดูเลยครับเนี่ย
ทอดลมไปก่อนได้ใส่เอานี่ตอก
เราต้องเป่าต้องล้างบ่อให้สะอาดครับ ถ้างั้นเราสเมิร์ฟลงไม่ได้ ติดใบครับ เดี๋ยวได้ซื้อใหม่อีก <laughs> ก็โอเคอยู่ครับเนี่ย ลมใช้ลมเป่าครับ ใช้ลมเป่า
เออต้องกัน
เดี๋ยวเราต้องตอกลงไปอีกนะครับ เนี่ย ตอกให้ถึง เลยบางดานยิ่งดีครับ
เรือจะดึงสายลมขึ้นมาก่อน
บางดาน
ดึงสายยางขึ้นมาก่อน แล้วค่อยดึงจะให้น้ำใส่เอา
โอ้นี่ครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่ครับบ่อนี้
โอ้ยมาใส่ง่ายแล้วกำลังงัด
โอ้แน่นอนครับเนี่ย
โอ้มันเป็นทรายว่ะ
อยู่วะ
ใส่
เป็นทรายนะครับ เนี่ย
ใส่ง่ายหรอก
ว้า
ใส่แล้วเอาไหมวัด
นี่ดันขึ้นมานะครับ เนี่ย นี่จะตอกแล้วครับเนี่ย วิธีบ้านๆครับ วิธีบ้านๆวิธีบ้านๆนี่ตอกแล้วลงแล้วครับเนี่ย
อึ๊บโอ้ลงหรือยัง ลงแล้ว นะอีก เรื่อยๆเรื่อย
แต่ต้องแป๊บหนาๆหน่อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแตกครับ
บ่หักเหรอได้ปะ
ฝากติดตามช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสองด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอออีก
สวัสดีครับ